7 สัตว์กีบที่นิยมเลี้ยง สัตว์กีบที่นิยมเลี้ยงกันนี้นั้น มีอยู่หลากหลายชนิด ทั้งที่เป็นสัตว์สามัญพื้นฐานที่อยู่คู่กับวิถีความเป็นมาของไทยเรา ที่เลี้ยงเพื่อใช้แรงงานทั้งในภาคเกษตรกรและคมนาคม เลี้ยงเพื่อบริโภคเนื้อนม รวมไปถึงสัตว์เศรษฐกิจใหม่ๆ ที่เพิ่งมีการเพาะเลี้ยงไม่นาน จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. วัวหรือโค การเลี้ยงวัวหรือโคนั้นเป็นปศุสัตว์ที่มีมานาน โดยเลี้ยงเพื่อใช้แรงงาน ใช้ประโยชน์จากมูล และเลี้ยงเพื่อกินเนื้อกินนม ซึ่งก็มีให้เลือกเลี้ยงหลากหลายสายพันธุ์ โดยปัจจุบันนั้นมีการเลี้ยง2รูปแบบ คือเลี้ยงวัวนม และเลี้ยงวัวเนื้อ หรือวัวขุนโคขุน ซึ่งก็คือการเลี้ยงการขุนให้โตเร็วๆนั่นเองซึ่งวัวนั้นจัดว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมาก โดยวัวหนึ่งตัวสามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับผู้เลี้ยงอย่างมาก ตั้งแต่การเป็นลูกวัวไปจนถึงวัวโตเต็มวัยเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นวัวเนื้อหรือวัวนม ซึ่งก็ต่างสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็นอย่างมาก หากมีการวางแผนศึกษาวิธีการเลี้ยงมาอย่างถูกวิธี 2. ควายหรือกระบือ การเลี้ยงควายหรือกระบือนั้นก็จำแนกออกเป็น2รูปแบบเหมือนวัว คือเลี้ยงเพื่อใช้แรงงานทำไร่ไถนา และเลี้ยงเป็นควายเนื้อเพื่อบริโภค ซึ่งก็มีให้เลือกเลี้ยงหลากหลายสายพันธุ์เช่นกัน โดยปัจจุบันมีการนิยมเลี้ยงควายขุนขาย โดยใช้อาหารจากพื้นที่ที่มี เพื่อลดค่าใช้จ่าย สามารถขายได้ทั้งลูกควาย ควายขุน ควายเนื้อ และแม้กระทั่งควายที่ซื้อไปเลี้ยงดูเล่น 3. หมูหรือสุกร เนื้อหมูถือเป็นเมนูอาหารคู่บ้านที่นิยมซื้อไว้ติดครัว การเลี้ยงหมูจึงได้รับความนิยมมาก ทั้งเลี้ยงในรูปแบบฟาร์ม หรือเลี้ยงแบบน้อยๆ เช่นหมูคอกหมูหลุม โดยการเลี้ยงนั้นก็มีการคัดเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับผู้เลี้ยง เช่นเดียวกับการเลี้ยงสัตว์กีบอื่นๆ เลี้ยงมากเลี้ยงน้อย ก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยง ว่าสามารถจัดการดูแลในปริมาณหรือจำนวนเท่าไหร่ซึ่งก็ต้องศึกษาข้อมูลเหล่านี้ก่อนเลี้ยง โดยการขายนั้นสามารถขายตั้งแต่เป็นลูกหมู ตัวเต็มวัยและพ่อแม่พันธุ์ 4. หมูป่า ปัจจุบันหมูป่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งที่มีการเพาะเลี้ยงเพื่อรับประทานเนื้อเป็นอาหาร หรืออาจจะเลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์เลี้ยงตามบ้าน โดยมีการทำฟาร์มหมูป่าเพื่อจำหน่าย เนื่องจากมีความต้องการของตลาด ซึ่งพันธุ์หมูป่าก็หาไม่ยาก อาหารที่ใช้ก็ใช้พืชผักที่มีอยู่เพื่อลดต้นทุน การขายก็ขายได้ตั้งแต่ลูกหมู ตัวละตั้งแต่ 500 บาท ไปจนถึงหมูโตน้ำหนักประมาณ 50 กิโล ก็จะขายกิโลกรัมละประมาณ 50 บาท ข้อดีของการเลี้ยงหมูป่าคือต้นทุนต่ำสามารถเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้ ขั้นตอนการเลี้ยงและการดูแลไม่ยุ่งยาก ทนต่อโรค ตลาดมีความต้องการสูง มูลของหมูสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักใส่พืชได้ดี 5. แพะ สัตว์เลี้ยงสำหรับชาวเกษตรกรอย่างแพะ ปัจจุบันกำลังได้รับความสนใจอย่างมาก สาเหตุหลักมาจากมีสายพันธุ์ให้เลือกเลี้ยงได้หลากหลาย อย่างไรก็ตามสัตว์ชนิดนี้ยังถือเป็นของใหม่สำหรับคนไทยจำนวนมาก การเลี้ยงแพะนั้นจะมีระยะเวลาสั้นกว่าการเลี้ยงวัว โดยแพะเป็นสัตว์ที่หากินเองเก่งมาก ทนต่อทุกสภาพอากาศได้ดี ไม่ว่าจะร้อน ฝนหรือหนาวก็อยู่ได้หมด ผลผลิตแทบจะใช้ได้ทั้งตัว อย่างเช่นนม เนื้อ หนัง หรือขน การเลี้ยงง่ายมาก เนื่องจากเป็นสัตว์ตัวเล็ก ดูแลจัดการง่าย ใช้พื้นที่ไม่เยอะ ซึ่งแพะนั้นก็มีหลากหลายสายพันธุ์ อยู่ที่ว่าจะเลือกเลี้ยงแพะเนื้อหรือแพะนม อาหารที่ใช้เลี้ยงก็เช่นหญ้าเนเปีย หญ้าแพงโกล่า หรืออยากให้อาหารอื่นๆ เช่นพืชตระกูลไม้พุ่มก็สามารถนำมาให้ได้ อย่างเช่นพวกใบปอสา ใบพุทรา ใบมะขามเทศ เลี้ยงประมาณ 5-6 เดือน ก็จำหน่ายได้ โดยน้ำหนักจะอยู่ประมาณ 25 กิโลกรัม 6 แกะ แกะเป็นสัตว์ที่จัดอยู่ในตระกูลกีบเท้าคู่ มีทั้งชนิดที่มีเขาและไม่มี จัดอยู่ในตระกูลเดียวกับโค แต่มีขนาดเล็กกว่า สามารถเลี้ยงได้ง่าย จัดเป็นสัตว์ประเภทสัตว์เคี้ยวเอื้องที่มีสี่กระเพาะ สามารถออกลูกได้ครั้งละ 1-3 ตัว หลายคนสงสัยว่าการเลี้ยงแกะจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากน้อยแค่ไหน ในเมื่อคนไทยยังนิยมบริโภคเนื้อหมู เนื้อวัวหรือไก่เป็นหลัก ตรงจุดนี้คงมีน้อยคนที่จะรู้ว่าเนื้อนมขนและหนังของแกะนั้น มีความสำคัญมากในภาคอุตสาหกรรมอาหารและสิ่งทอของไทย โดยเฉพาะการนำมาเป็นวัตถุดิบหลักในผลิตภัณฑ์บางอย่าง นมแกะแม้ว่าจะไม่นิยมดื่ม เพราะมีปริมาณแคลเซียมที่สูงเกินไปสำหรับการดื่มต่อวัน แต่มันก็เป็นส่วนประกอบสำคัญในการทำชีสหลากหลายชนิด รวมไปถึงการทำโยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวที่เราบริโภคกันในปัจจุบันด้วย นอกจากนี้ใครที่ชอบทานอาหารฮาลาลหรืออาหารอิสลามนั้นก็คงจะพอรู้ว่า เนื้อแกะถือเป็นวัตถุดิบหลักในอาหารชนิดนี้ที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลย ซึ่งแน่นอนว่าในประเทศไทยมีประชากรชาวมุสลิมถึง 7.4 ล้านคน แบบนี้เนื้อแกะย่อมมีความต้องการในตลาดมากทีเดียว ยังไม่รวมกับการส่งออกไปยังประเทศอื่นๆ ที่มีความต้องการบริโภคเนื้อแกะ แต่ภูมิประเทศนั้นไม่เอื้อต่อการเลี้ยง 7. กวาง กวางเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เกษตรกรเริ่มให้ความสนใจต้องการเลี้ยง เพราะกวางเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง กินอาหารได้หลายชนิด ต้นทุนค่าอาหารที่ใช้เลี้ยงจึงต่ำมาก ทนต่อโรค และมีอัตราการสืบพันธุ์สูง ผลผลิตจากการเลี้ยงทำรายได้ให้แก่ผู้เลี้ยงทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ หนัง หรือเขากวางอ่อน ที่สามารถตัดได้ทุกปี โดยการนำเขากวางอ่อนมาแปรรูปเป็นยาบำรุงร่างกาย ด้วยการหมักในแอลกอฮอล์กับการผลิตเป็นเม็ดแคปซูล ซึ่งได้รับความสนใจในกลุ่มผู้รักสุขภาพเพิ่มมากขึ้น โดยกวางที่นิยมเลี้ยงก็เช่น กวางดาว กวางรูซ่า เป็นต้น ครับ เหล่านี้ก็เป็นบรรดาสัตว์กีบ ปศุสัตว์ต่างๆ ที่นิยมเลี้ยงกัน ไม่ว่าจะเลี้ยงเพื่อใช้แรงงาน เลี้ยงไว้กินเนื้อ เลี้ยงไว้ขาย หรือเลี้ยงไว้ดูเล่น ก็ตามแต่จุดประสงค์ของผู้เลี้ยงจะมองเห็นช่องทางที่เหมาะสม สวัสดีครับ